อดีตกาลผ่านไปไม่กลับหลัง อนาคตก็ยังมาไม่ถึง ปัจจุบันสำคัญควรคำนึง ตรองให้ซึ้งคุณความดีมีหรือยัง อย่าปล่อยให้วันวานที่ผ่านพ้น ทำให้เราทุกข์ทนจนหม่นไหม มัวครุ่นคิดอาจทำผิดซ้ำลงไป ก็เพิ่มวันเสียใจไปอีกวัน คนประมาทเสียใจเมื่อใกล้มวย ก็เนื่องด้วยไม่ทันสร้างทางสวรรค์ สร้างเมื่อเจ็บใกล้ตายมักไม่ทัน พึงรีบสร้างทางไว้พลันนั่นแหละดี กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง จงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ เพราะเวลาเท่านั้น ที่จะคัดสิ่งที่ดีให้กับเรา ท่านผู้ฟังครับ เรื่องราวต่อไปนี้ ก็เป็นเรื่องราวที่สอดแทรกด้วยข้อคิดสอนใจ ที่หากว่าเราได้รับฟังแล้ว ได้พิจารณาตามก็จะถือว่าเป็นการดีอย่างมากครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวของคนที่มีความซื่อสัตย์ ที่ไม่ว่าที่ไหนเขาก็ต้องการคนแบบนี้ครับ แม้กระทั่งกับความรัก ก็มีแต่คนอยากจะได้ความรักที่ซื่อสัตย์ต่อกัน ฉะนั้นแล้วเราก็ลองมารับฟังไปพร้อมกันเลยครับ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังท่านใด ที่ก็เป็นคนที่ดีและซื่อสัตย์อยู่แล้ว เมื่อซื่อสัตย์ได้นานพอ เวลาก็จะคัดคนที่ดีๆเข้ามาในชีวิตของเราครับ ก็ดังเรื่องราวของคนที่มีนามว่าซื่อสัตย์ เขาได้ถูกชายนามว่าฉลาดปล่อยไว้ที่เกาะร้างกลางทะเล นายซื่อสัตย์นี้ เขาก็พยายาม คิดหาวิธีที่จะกลับเข้าชายฝั่ง สิ่งที่ซื่อสัตย์หวังก็คือขอให้มีเรือสักลำแล่นผ่านมา เขาเฝ้าภาวนาให้มีเรือสักลำหนึ่งได้แล่นผ่านมาทางนี้ เวลาได้ล่วงเลยไประยะหนึ่ง ซื่อสัตย์เขาก็ได้ยินเสียงเพลงแว่วมาแต่ไกล ซื่อสัตย์ก็รีบมองไปยังต้นเสียงนั้น และแล้วเขาก็ได้พบเข้ากับเรือลำหนึ่งที่กำลังมุ่งมายังเกาะนี้ บนเรือลำนั้นก็มีธงผืนเล็กโบกสะบัดอยู่ บนธงนั้นก็ได้เขียนคำว่าความสุข ที่แท้ก็เป็นเรือของความสุขนั่นเอง ทันใดนั้นซื่อสัตย์ก็ไม่รอช้า เขาก็ได้ร้องตะโกนเรียกเรือแห่งความสุข คุณความสุข ความสุขครับ ผมคือซื่อสัตย์ คุณความสุข โปรดได้ช่วยพาผมขึ้นฝั่งได้ไหมครับ เมื่อความสุขได้ยินดังนั้น ก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ไปว่า ผมให้คุณขึ้นมาบนเรือไม่ได้หรอก ก็เพราะหากว่าผมพาคุณขึ้นมาด้วย คุณก็จะทำให้ผมหมดสุข คุณก็ดูสิ ผู้คนมากมายในสังคมนี้ ที่เขามีความซื่อสัตย์ ที่เขาพูดแต่ความจริง แล้วเขาก็กลับไม่มีความสุข ต้องขอโทษด้วยนะคุณซื่อสัตย์ ผมไม่อาจจะรับคุณขึ้นมาได้ เมื่อความสุขพูดเสร็จ ความสุขก็จากไป ผ่านไปอีกสักครู่หนึ่ง ก็มีเรือที่ชื่อว่าตำแหน่งได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงตะโกนเรียกตำแหน่ง ตำแหน่ง ตำแหน่งครับ ผมคือซื่อสัตย์ ผมขออาศัยเรือของคุณขึ้นฝั่งได้ไหม พอเมื่อตำแหน่งเขาได้ยินดังนั้น ก็ได้รีบหันหัวเรือออกห่างไป จากนั้นก็หันมาพูดกับซื่อสัตย์ว่า ไม่ได้ไม่ได้ ซื่อสัตย์ คุณจะขึ้นมาอยู่กับผมไม่ได้ คุณรู้ไหม ตำแหน่งที่ผมได้มานั้น มันยากเย็นสักเพียงใด ก็หากว่าผมได้พาความซื่อสัตย์อย่างคุณมาอยู่ด้วย ผมก็จะต้องสูญเสียตำแหน่งไปแน่ๆ เพราะตำแหน่งที่ผมได้มานั้น ผมก็ได้มาด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ยังไงผมก็ไม่ขออยู่ร่วมกับคุณ ซื่อสัตย์ก็ได้แต่น้ำตาคลอเบ้า มองตำแหน่งที่รีบออกเรือไปอย่างสิ้นหวัง เขามีความรู้สึกสับสนในตนเองเป็นอย่างยิ่ง หรือในปัจจุบันนี้ ไม่มีใครแล้วหรือที่จะต้องการซื่อสัตย์แล้ว อยู่ๆในทันใดนั้นเอง ท่วงทำนองที่ไม่ค่อยจะเข้ากันนัก ก็ได้แว่วดังขึ้นมา และนั่นก็คือเสียงของเรือลำหนึ่ง ที่ได้บรรทุกแข่งขันเป็นจำนวนมากได้แล่นผ่านมา ซื่อสัตย์ก็จึงได้รีบตะโกนเรียก แข่งขัน แข่งขันครับ ผมขอขึ้นเรือของคุณได้ไหม แข่งขันก็จึงได้ถามกลับมา คุณเป็นใคร คุณมีประโยชน์แค่ไหนกับพวกเรา ซื่อสัตย์ไม่อยากจะพูดอะไรมาก ก็เพราะว่าเกรงว่าจะพลาดโอกาสอีก แต่ทว่าซื่อสัตย์ก็ยังคงเป็นซื่อสัตย์อยู่วันยังค่ำ อย่างไรเสียเขาก็เป็นคนที่พูดความจริงอยู่เสมอ ผม ผมก็คือซื่อสัตย์ครับ ฮ่า คุณคือซื่อสัตย์ หากพวกเรามีคุณอยู่ด้วย เราจะแข่งขันเอาชนะอะไรกับใครที่ไหนได้ พูดเสร็จ แข่งขันก็หันหัวเรือจากไปอย่างรวดเร็ว และในขณะที่ซื่อสัตย์เขากำลังสิ้นหวังอย่างหมดอะไรตายอยากอยู่นั้น อยู่ๆ ก็มีน้ำเสียงอันเมตตาดังขึ้น ว่าลูกจ๋าขึ้นเรือเถิด เมื่อซื่อสัตย์เงยหน้าขึ้น เขาก็ได้มองเห็นผู้เฒ่าคนหนึ่ง เขาได้ยืนอยู่บนเรือลำนั้น ผู้เฒ่าคนนั้นก็ได้พูดกับซื่อสัตย์ว่า ฉันก็คือการเวลา การเวลาแนะนำตัว ทำไมจะต้องมาช่วยผมครับ ซื่อสัตย์เขาได้ถามออกไปด้วยความสงสัย ก็มีแต่การเวลาเท่านั้น ที่จะรู้ว่าซื่อสัตย์มีค่ามากเพียงใด การเวลาได้พูดออกไปด้วยรอยยิ้ม การเวลาได้เล่าให้ซื่อสัตย์ได้ฟังว่า ได้พบกับความสุข ตำแหน่ง แข่งขัน เรือทุกลำที่พูดมานั้น ในตอนนี้ก็ได้ล่มอยู่กลางทะเลหมดแล้ว ตัวของข้านั้นก็คือการเวลาในอดีต เคยเป็นทั้งความสุข ตำแหน่ง และแข่งขัน ข้าก็ได้เป็นมาหมดแล้ว และสิ่งที่ข้าได้เรียนรู้ ก่อนที่จะมาเป็นการเวลานั้น ก็คือทุกสิ่งที่เคยเป็นความสุข มันก็จะหายไป ถ้าหากว่าไม่มีความซื่อสัตย์ ตำแหน่งที่ได้มา ก็เป็นตำแหน่งที่จอมปลอม การแข่งขันก็จะได้ชัยชนะที่อยู่ได้ไม่นาน ก็มักที่จะล้มเหลวไม่เป็นท่า ฉะนั้นแล้วก็ขอให้เราท่านทุกคน ขอจงได้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ครับ ก็เพราะว่าเวลาเท่านั้นที่จะคัดสรรสิ่งที่ดีให้กับเรา และประโยชน์ของการมีความซื่อสัตย์นั้น หนึ่ง ก็จะทำให้มีความเจริญก้าวหน้า และก็จะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สอง เป็นคนที่เปิดเผย มีความจริงใจต่อตนเองและผู้อื่น สาม เสริมสร้างให้ตนเองเป็นคนที่กล้าหาญ กล้าทำในสิ่งที่ถูกต้อง สี่ เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ และเป็นที่ไว้ใจของผู้อื่น ห้า ชีวิตก็จะมีแต่ความสุขครับ ประโยชน์ของการมีความอดทน หนึ่ง ทำให้เราเป็นคนสุขุม รอบคอบ มีสติ สอง ไม่ว่าจะเป็นงานหรือกิจกรรมต่างๆ ก็สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้อย่างดี สาม เสริมสร้างให้เราเป็นคนมีมานะ มีความเพียรพยายาม ในการทำงานหรือความทุกข์ยากลำบากต่างๆในชีวิต สี่ มีความเป็นผู้นำ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้น ห้า สอนให้เราไม่ยอมแพ้หรือท้อถอย และสุดท้ายในข้อที่หก เป็นที่รักของคนทุกคนครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขอมาเสริมกันในอีกหัวข้อหนึ่ง ที่ก็เห็นว่าจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลแก่กันอีกเช่นเคยครับ กับหัวข้อเรื่อง สติมีบุญบารมีเกิด ปาฏิหาริย์เกิด ท่านผู้ฟังครับ และก็มีอยู่สิ่งหนึ่งครับ ที่เราพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็ได้พยายามที่จะเน้นอยู่เสมอครับ นั่นก็คือเรื่องของสติ ซึ่งสตินี้ก็เป็นแรงขับเคลื่อนให้ปิดทางบาป ทำให้เกิดบุญบารมี มีสติตลอดเวลา การที่เราจะทำผิดบาปนั้น มันก็จะยากยิ่งขึ้นครับ ก็หากว่าเราจะฆ่าสัตว์ ก็จะสามารถยั้งใจได้ด้วยสติ จะเบียดเบียนลักทรัพย์คนอื่น จะผิดลูกผิดเมียคนอื่น ก็จะรู้นึกได้ถึงผลชั่วที่จะเกิดขึ้น ในเวลาที่จะโกหก ก็ปิดปากไม่พูด จะกินเหล้าเมายา ก็รู้ว่าหากไม่มีสติแล้ว ชีวิตของเรานั้นก็อาจจะเกิดอันตรายถึงขั้นพินาศได้ แถมยังก็อาจจะพาชีวิตของคนอื่นพังไปอีกด้วยครับ สติหลุด โกรธ ทำอะไรไม่ยั้งคิด จะจบปริญญาเอกหรือป สี่ ก็หากว่ามีความโกรธขาดสติแล้ว ก็โง่ได้ด้วยกันทั้งสิ้นครับ คนเราเมื่อได้ขาดสติแล้ว ไม่ว่าจะเป็นใคร ก็พอๆกันนั่นแหละครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ท่านก็จึงได้ย้ำนักย้ำหนาในเรื่องของสตินี้ ก็หากว่าเรามีสตินั้น จะทำทานก็เกิดผลมาก จะรักษาศีลก็มีความบริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเจริญสมาธิภาวนา ก็ก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็วด้วยสติครับ อีกทั้งในการปฏิบัติธรรมทางสายเอกก็คือสติปัฏฐานสี่ครับ ก็คือตั้งสติคือความระลึกได้ หรือความระลึกไว้ภายในกาย ในเวทนา ในจิต และในธรรม จริงๆแล้วนั้น สติก็เป็นเรื่องง่ายๆ ที่คนทุกคนก็สามารถที่จะทำได้ฝึกได้ ฝึกที่จะให้มีได้กันทุกคนครับ สติก็เป็นที่มาของการคิดก่อนทำ เมื่อเราจะทำในสิ่งใดก็ให้มีสติกำกับ ก็ยิ่งจะเป็นการดีขึ้นหลายเท่าครับ ทั้งเรื่องของการงาน การเงิน ครอบครัว ก็ย่อมจะดีกันทุกอย่าง ก็อย่าหลงทางกัน อย่าได้ลืมคำนี้ครับ สติมีบุญบารมีเกิด ปาฏิหาริย์เกิดอย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่าน ทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้าย ก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิด คติเตือนใจ ที่ผมจะนำเอามาให้ท่านผู้ฟัง ให้ได้นำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง ใจคนเหมือนไฟฉาย ถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่าง ท่านผู้ฟังครับ ที่ได้เปรียบใจคนให้เป็นเหมือนกับไฟฉายนั้น ก็เพราะใจแคบ ก็หมายถึงเอาแต่ความคิดเดิมๆของตัวเอง ยึดมั่นถือมั่นตัวเองสุดขีด ใจกว้าง ก็หมายถึงคนที่รับฟังคนอื่น พร้อมที่จะปล่อยวางความคิดที่ตัวเองเคยยึดมั่น ถ้าเห็นว่าสิ่งนั้นมันผิดจริงหรือไม่ทันสมัยจริง คนใจแคบนั้นก็มักที่จะปรากฏตัวพร้อมกับความรู้สึกมืดทึบแบบคนเห็นแก่ตัว ส่วนคนใจกว้างนั้น ก็จะนำมาซึ่งกระแสความรู้สึกสว่างโล่ง แบบคนที่มีเมตตา ก็จึงได้ปรากฏตัวพร้อมกับทำให้ผู้คนที่ได้พบเห็นนั้น ได้เกิดความรู้สึกสว่างราวกับส่องไฟฉายทำลายความมืด ก็เพราะเมื่อใจกว้างก็แปลได้ว่าพร้อมที่จะเข้าใจทุกคน ยินดีที่จะรับฟังทุกคน กับทั้งรู้จักที่จะให้โอกาสทุกคน คำนึงถึงความสุขของคนทุกคน ไม่ใช่แค่จะกอบโกยความสุขให้กับตัวเองคนเดียว นั่นล่ะครับ ก็คือกระแสของเมตตายังไงล่ะครับ ใจแบบนั้นก็จึงให้ความรู้สึกสว่างกับทั้งตนเองและคนใกล้ชิด หรือแม้กระทั่งผู้ที่ได้พบเห็น ได้พบปะพูดคุยในเวลาสั้นๆ และคนเราทุกคนก็สามารถที่จะอ่านตัวเองออกได้ครับ ใจของเรานั้นจะอยู่กับความมืดหรือความสว่างมากน้อยเพียงใด ก็สามารถที่จะดูได้ จากการที่เราเปิดกว้างหรือคับแคบ ในการที่จะรับฟังคนอื่นนั่นเองครับ ก็จึงเปรียบได้ว่า ใจคนนี้ก็เหมือนกับไฟฉาย ถ้าไม่เปิดก็ไม่สว่างครับ และก็ได้จบลงไป กับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสม กับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเอง และคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอแต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงาม ในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟัง ทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใด ที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ